เดือนนี้ตุลาคมเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ใครก็อยากเข้าใกล้จะทำอะไรก็ต้องหาความสุขก่อน บุญพาวาสนาส่งความโชคดีเทพเทวาประทานพร
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 ในทิศทางที่จะมีการวางแผนอย่างไรและเดินอย่างไรให้ไม่สเปะสปะเดินแบบเขาเรียกว่าวางแผนมา วางแผนยุทธวิธียุทธภูมิ แผนการเหมือนในสนามรบเลยนะคะ ชีวิตนี่ประมาทไม่ได้เลยทั้งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่ชาวธนูยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ แล้วก็ ในโรคระบาดต่างๆนะคะ โควิดหวัดอะไรต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของอากาศ เพราะฉะนั้นภูมิแพ้อะไรจะมีโอกาสกำเริบขึ้นในสำหรับในชาวราศีธนูนะคะ แต่เดือนนี้ต้องบอกว่าบุญพาวาสนาส่งจริงๆนะคะ เรียกง่ายๆว่าความโชคดีเทพเทวาประทานพรองค์เทพเจ้าที่คุณบูชาเคารพกราบไหว้จะประทานพรให้กับท่านนะคะ แล้วก็เดือนนี้ต้องบอกว่ามีเสน่ห์มากๆ ใคร อยากอยู่ใกล้เรา ใครที่อยู่ใกล้ชาวราศีธนูมีความรู้สึกว่ามันมีความสุข มันอบอุ่น มันรู้สึกดี หรืออยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกเหมือนอัปเกรดขึ้นน่ะ เข้าใจ feel นี้ไหมคะ พอใครอยู่ใกล้ในชาวธนูเหมือนมีแสง เหมือนมีออร่า เหมือนมีพลัง เพราะฉะนั้นชาวธนูจะมีพลังในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีแต่คนอยากอยู่ใกล้เป็นคลื่นพลังงานที่ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นถ้ามองไปในเรื่องธุรกิจ คุณจะต้อง อาจารย์ว่าเล็งไปในเรื่องการทำทัวร์หรือการแบบ ค้าขายอะไรที่เป็นการแบบรวมตัวกันน่ะเหมือนร้านกาแฟที่เฉพาะกลุ่มสำหรับแบบว่าคนที่คุยกันรู้เรื่อง กาแฟสายมูหรือกาแฟที่จะ สำหรับคนที่เป็นที่นัดพบคุยงานกันเฉพาะเป็นแนวของคุณในสิ่งที่คุณชอบแหละเพราะว่าพรสวรรค์จะบังเกิดให้ในชาวธนูก็ทำอะไรเขาเรียกว่า พิจารณามาดีละตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่า ฟังปุ๊บโอ้โหทำเลยตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่คุณวางแผนมานานแล้วแต่มันยังไม่เปิดสักทียังไม่สุดสักทีช่วงเวลาเดือนตุลาคมมันจะได้สติสัมปชัญญะและได้เวลาของมันที่จะได้เปิดอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นนะคะลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ FC ที่ติดตามใครได้บูชาเทียนมงคลจักรวาลไปเรื่อยๆทุกครั้งนะคะในฤกษ์ยามที่เราวางฤกษ์ยามไว้เป็นอย่างดีนะคะเรียกง่ายว่าบุญนั้นจะส่งให้มันได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองและที่สำคัญมากที่สุดเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้กับคุณเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดแล้วมันทำให้ทุกอย่างไอ้ที่มันไม่ดีอ่ะฉุดรั้ง หรือธนูรู้สึก บางคนนอนละเมอใจหายบ่อยๆบางคนรู้สึกไม่ดีเลยบางคนรู้สึกจิตตก บางคนนี่หาโรคในร่างกายไม่เจอไปตรวจก็คือโรคทางจิตอะไรแบบนี้มันเกิดจากในภูมิของเจ้ากรรมนายเวรที่มีการติดตามมาตรงนี้มันจะได้รับการอโหสิกรรมด้วยแต่ที่จะทำเพิ่มเติมอาจารย์จะแนะนำว่าให้คุณทำในลักษณะการบริจาคทานนั้นก็คือจะเป็นทำโรงทานข้าวปลาอาหารที่ได้กินเดี๋ยวนั้น ตรงนี้สำคัญมากถ้าเราจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรใครที่ติดตามมาเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นของเราเนี่ยแหละเราทำบุญโดยการบริจาคทานทำโรงทาน บริจาคอาหารอะไรอย่างเงี้ยให้บุญนั้นได้ถึงเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้โมทนาสาธุแล้วก็ตัดรอนวิบากอโหสิให้กันและกันประมาณนี้นะคะส่วนใครมองหาธุรกิจนะอาจารย์บอกว่า ไม่ว่าใครที่จะเป็น หมอดูเป็นครู การทำทัวร์ต่างประเทศการทำรวมตัวสายบุญการทำอะไรที่เหมือนเป็นพรสวรรค์นะที่มันทำได้เฉพาะคนราศีธนูเท่านั้นนะคะมานั่งถามตัวเองก่อนบางคนเก่งเรื่องอะไรเรื่องอาหารการกินนะคะจะพัฒนาของตัวเองให้โดดเด่นอย่างไรเอาพรสวรรค์ดึงขึ้นมาเอาจิตวิญญาณของเราดึงขึ้นมามันจะประสบความสำเร็จโอกาสก้าวหน้าและต้องบอกว่าเฮงโชคดีด้วยนะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์แต่ต้องบอกว่าถ้าสำหรับสายมูเขารู้กันใครที่ ลงทองกับอาจารย์เจนไปนะคะใครที่ได้จุดเทียนมงคลจักรวาลหรือมีเครื่องรางในอดีตชาติที่คุณได้ครอบครองนะคะตรงนี้จะส่งพลังให้กับชาวธนูได้มีความโชคดีแต่สุดท้ายก็คือไม่เกินรากเหง้าชะตาเดิม เพราะฉะนั้นเดือนนี้ตุลาคมเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ใครก็อยากเข้าใกล้เป็นเดือนที่คุณจะทำอะไรก็เรียกง่ายว่าต้องหาความสุขก่อนงานนี้มันใช่ความสุขของเราไหม อย่างเราทำอาหารเราชอบเรารักมันไหมเรามีความสุขไหมกับการที่หาจัดหาหรือดูแลคนอื่นถ้าเรามีความสุขทำต่อไปงานที่เป็นทางด้านจิตวิญญาณอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องแทบทุกๆราศีเลยนะคะสำหรับ คนทั่วไปเลย แต่สุดท้ายก็คือไม่เกินรากเหง้าชะตาบุญเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ให้ดีใจในสายของคนที่ทำบุญมาตลอด และท้อ ห้ามท้อ ถ้าท้อนี่มันตีกลับ อันนี้ความลับเลยนะ บางคนแบบ นั่งนึกอะ ฉันทำบุญแล้วทำไมฉันไม่ได้เลย ทำไมแบบนี้ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ปุ๊บ ทุกอย่างมันตีกลับหมด เพราะสิ่งที่คุณให้ออกไป คือให้เราจบ ให้เราสิ้นสุด เป็นเคล็ด เคล็ดในการเสียเคราะห์นั่นเองนะคะ ก็ฝากประมาณนี้สำหรับในชาวธนูบุญกุศลที่คุณได้ทำมา อดีตชาติ ปัจจุบันชาติกำลังส่งผลให้คุณมีความโชคดีเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่บุญภาวาสนาส่งนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ